สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนลำโพงล่างของ oppo A เจ็ดสี่ สี่ จี นะคะ ตัวนี้เป็นลำโพงตัวเก่านะคะ ของ oppo A เจ็ดสี่ สี่ จี นะคะ นี่นะคะ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นลำโพงตัวใหม่นะคะ อ่ะ ลำโพงตัวเก่านะคะ อาการก็ประมาณเวลาเราเปิด YouTube ฟังเพลงนะคะ อ่า แล้วบริเวณนี้นะคะ เสียงมันแตก เสียงมันเบา หรือว่าบางคนไม่ได้ยินเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ อ่า <coughs> เดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูว่าหลังจากเปลี่ยนไปมันจะได้ยินไหม ของบางคนนะคะ ได้ยินเบาของบางคนไม่ได้ยินเลยนะคะ หรือว่าของบางคนนะคะ เปิดไปแล้วเสียงมันแตกๆนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็ต้องประกอบฝาหลังก่อนนะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ นี่ตรงนี้ แต่ตอนประกอบก็ต้องขันน็อตให้แน่นด้วยนะคะ บางทีไม่ได้ขันน็อตนะคะ เราประกอบไปแล้ว มันจะไม่เชื่อมกันนะคะ ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ยินเสียงนะคะ อืม อืม โอเค หลังจากประกอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลองทดสอบ เสียงดูนะคะ นี่นะคะ อืม อืม นี่นะคะ โอเค
สบู่แครอทโรสเบอร์รี่ หอม
หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เสียงมันก็ ไม่แตกแล้วนะคะ เสียงดังฟังชัดนะคะ เสียงไม่เบา สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนลำโพงล่างหรือว่าลำโพงบนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ